Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
โอ้โหซื้อหรือ กดข้ามได้ไหม
ทำไมมันไม่พูดไอ้นี่วะข้ามข้าม อ้าวทำไมข้ามไม่ได้แล้ววะ
กูกดแล้วอ่ะมันก็มาหน้า loading
กูก็ กดแล้วเนี่ยแต่มันข้ามไม่ได้เอาได้แล้ว
กู loading
ไอ้เหี้ยคลิกซ้ายถึงจะข้ามได้
ไม่ใช่กูคลิกซ้าย
<laughs>
มันต้องคลิกซ้าย
เออ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้เราอยู่ในเกม
Magicka
Devil May Cry
ไม่ใช่
อ้าว
คายพ่อมึงอ่ะ
นี่ไงดันเต้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเวอร์ชันผมดำ
โอเคครับคุณซี
<laughs> ไอ้เหี้ยคุณ
ไอสัตว์เงือก
ไอ้สัตว์กลับไปดูแล้วเขินนี่อ่ะ
คือเกมนี้เราเคยเล่นกันแล้วครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นผมเล่นในโน้ตบุ๊กแล้วมันกระตุกมากผมไม่สามารถลงได้เราก็เลย
เออ
รีโปรเจคกันเลยทีเดียว
เราก็เลยก็เล่นใหม่
เล่นใหม่ไง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อะไร
เมื่อย
เมื่อยพ่อมึงสิมาแล้ว
<laughs>
ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีเวททั้งหมด8ชนิดครับให้เราเลือกผสมกันแล้วก็ไปกดคุยกับมันทำไมวะ ไม่อยากคุยด้วยหรอกบอก
เฮ้ยนี่มันแกนดาฟหมวกเหมือนแกนดาฟเลย
อ่ะครับ
ไอ้นี่มันเป็นคนจีนนะเว้ยเนี่ย
รู้ได้ไง
ดูชื่อมันเนี่ยเมื่อกี้ชื่อเจ๊ก
แล้วแต่มึงอ่ะ เอาไปใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละเขาหันจอไปทางนู้นก็ไปทางนู้นน่ะ
คือตอนแรกเรายังไม่มีเฮียอะไรเลยครับจนเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆฮะตามเรื่องมันแล้วจุดพลุหาพ่อมึง
ใช่ ลูกโป่งเซอร์ไพรส์
โคตรตื่นเต้นเลยเนี่ย
ไอ้นี่ชื่อช่ำอ่ะ
คนเฮียอะไรชื่อเช่า
<laughs> นี่ไงมึงดูชื่อเนี่ย S H A M S โอ้ต้องช่ำด้วย
ชัมส์
โอ้ชื่อโคตรเท่เลย
เป็นปินอ่านไม่ออกเพราะอะไร
เพราะเป็นโง่
โอเค
ไอ้นี่ชื่อป๊อปเว้ย
ป๊อป
ที่อยู่ในฮอร์โมน
ทำไมคนนี้เขาดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เหี้ยอะไรวะ เอ้ย
เอ้า
เอา
เอ้า ไอ้ไรวะ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยบอก
สบายดีไหมข้างล่าง
สบายพี่
เหี้ย
ยังไม่ได้สำนึกผิดอะไร
ทำกูล่วงเอาแล้วมึงปิดทางเข้าเลยเนี่ยนะ What the fuck ไอ้เหี้ย
โอ้
Save word is banana
เหมือนจะมี keyword ครับ banana คืออะไรวะจำไว้ด้วย
Magicka is a game where you can โอ้ช่างแม่ง
มึงควรจะกดข้ามตั้งนานแล้วเพราะกูรีบ
เอ้
เย้ได้
life
เวทมาแล้วฮิว
ไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้คือเอาไว้ขึ้นลงตึกนะฮะ
ใช่
นั่นลิฟต์
อ๋อ ฮะ
นั่นลิฟต์
อ๋อโอเคโอเค
กดชิปคลิกซ้ายตีโอเคตีอันนี้
เล่นยากว่ะจำไม่ได้เล่นไงเนี่ย
นี่ไงมันมี tutorial อยู่ด้านล่างอันนี้ Earth
เออ ยิงก็ไม่โดนควายดูกูนี่
ลองยิงอยู่ อุ้ยเฮ้ย
โอ้เพื่อนรัก
ทำไมทำกับฉันอย่างนี้เอาเราไม่เกิด
ไม่น่าอายุสั้นเลย
เราไม่เกิด
นี่กดอะไรวะ F
มันบอกให้จุดไฟตรงนั้นน่ะ
แย่งี้ป่ะเยสเคกูฉลาดจังวะ
เยเค โถ่ย เยเคเกิดแล้ว
นี่ต้อง D F แล้วก็อูจบละ
เอา
แย่งกันยิงไหม โอ้แต่เมื่อกี้ 5,000 กว่าเลยเพื่อน
บล็อกทาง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  กูกด S ทำไมวะ
นี่ต้องช็อต
จอด
ไม่ใช่ช็อตเพื่อนใจเย็นๆนะ
ไอ้ตรงนี้มีรูด้วยกาย
เข้าไม่ได้เพื่อนมันมาทางนี้ไอ้สัตว์
มันไม่มีเวทแบบกดแล้วตัวเล็กอ่ะ
แล้วแต่ฟรี ไปไงเนี่ยอ๋อก็เดินผ่านได้เลยนี่หว่า
อันนี้
เขาบอกว่าถ้าตัวเปียกห้ามใช้สายฟ้าให้ทำให้ตัวแห้งด้วยการเอาไฟเผาตัวเอง
อย่างงี้ อันนี้รู้สึกต้องช็อตสองฝั่งปะ
ไงล่ะ
เย้เก้ นี่มันโอ้โหการประสานอ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย
มันเป็นเหมือนเลเซอร์
อันนึงกูขยับตัว
นี่อย่างนี้
อ้าวกูยังอ่านอยู่เลยยังอ่านไม่เสร็จเลยควย มึ
อ่านแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
งนี่รีบ นี่อะไรอีกโอ้เยอะ
เฮ้ยกายเนี่ยเพกาว
อะไรเหรอ
มุม
มุมโอเคไอสัตว์กูเกือบไม่เข้าใจ แล้วแต่เพื่อนเลย
อันนี้อะไรเนี่ย เอสเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมาทางนี้ดิโอ้ตัวเปียกตัวเปียก เฮ้ยรอด้ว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 ย
ต้องทำให้ตัวแห้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เกือบตกน้ำ
ผิดด้านบ้าเอ้ย
water
water คิว โคตรเป็นหน่วยดับเพลิงเลยสัตว์
อ้าวไปไม่ถึงไปเปิดทางเพื่อนเราจะวิ่งตามไปด้วยใจมุ่งมั่นและจิตศรัทธา
เอ้ยอันนี้เวทมีเวทให้หยิบ
เอาเก็บไม่ได้
แม่งดูโง่ๆนะกูกับมึงแบบวิ่งติดกัน
อะไรวะอ๋อ achievement เด้ง ASF
A
แล้วก ด space bar วิ่ง
S F แล้ว ก็
เอรอด
That's right
เฮ้ยกายฆ่ามันกายเราจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนาน
เอ้า กูเหรอ
ดีมากเพื่อนอย่างนั้นอย่างนั้น
ทำไมมึงไม่ช่วยกูเลยวะ
กูเดินไปเดี๋ยวติดมึงไงเดี๋ยวมึงตายเนี่ย ก็ไปเดี๋ยวมึงยิงกูกูตาย แหม
ไงกูโคตรโหดเลยปะ
เฮ้ยทางสะดวกแล้วกายทางสะดวกแล้วเอ้ยยังไม่สะดวกยัง
ยังมีอีกตัวหนึ่ง นะดู กูยิง <laughs> กูยิงติดเสา
มึงบังเพื่อนกูมึงบังเพื่อนกู
ใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวโดนหัวกูเนี่ย
ไม่พังว่ะ
ตรงนี้สามารถยิงมันได้ใจเย็ดๆแป๊บนึงนะมันต้องผสมอะไรแล้ววะ
อยากกดอ่ะ แค่ยิงเลเซอร์ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยหินมันทะลุเหรอ
เอาเปิดดิเปิด คานเปิดคานเร็ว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 
อ่ะเปิด จิ๊บ เฮ้ยมันปิด
<laughs>
เฮ้ยแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
กูตาเขเพื่อน
เฮ้ยแล้วมันไม่วิ่งมาต่ออ่ะ
มันยิงสู้ได้ไงมันจะมาทำไมวะ
อ่ะ แล้วกูยืนมอง
ตายไปซะเจ้าโง่ กระจอกไอสัตว์
เหมือนไอ้เวทเขียวๆมันมีไว้ฮิวใช่ไหม
ใช่ มีไว้ฮิวต้องฮิวกับเวทเขียวน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ได้อะไรเนี่ย skill โล่
เยส นี่มันแก๊งที่อเวนเจอร์สังกัดอยู่
อะไรวะ
หน่วยชิล
โอ้ยกูไม่ดูกูไม่เข้าใจอ่ะขอโทษ
มึงไม่ดูจริงเหรอเนี่ย
ดูลืมไปโอ้ยช่วยอะไร อันนี้อะไร
เดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้กด S E แล้วคลิกขวา
ทดลองเหยียบ
อุ้ย
โอ้ อู้หู
มันหายไปแล้วแล้วกูไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นไปดิ
ขึ้นไปไหนเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว กูจะได้เกิดแล้วโอ้ คนโง่นี่มันโคตรโง่มาก
เฮียติดอ๋อทางนี้
ชีวิตมึงนี่โง่ได้อีกอ่ะแล้วขึ้นมาคนเดียวแล้วกูล่ะ
แล้วอ๋อแล้วมึงไม่เกิด ว้าว ทำได้แล้ว
กูก็ไม่เกิด
เรา
โคตรน่าเศร้า
ส่งคนลงไปดูอ้าว เอาช่างแม่งเหอะกดข้ามไม่ได้ด้วย เออได้ละ
อะไร
อ๋อ achievement นั่นล็อกเต็มเลย
เยสแค่กูเกิดใหม่ครั้ง
เยส โผล่มาจากดิน
มึงไม่ต้องมาทำดี
ง่ายๆกูช่วย เอาแล้วเข้าไปคนเดียวอีกคนนึงไม่เข้าก็ตามไปได้เนาะ
ก็ได้ดิสัตว์มึงจะให้มันเข้าไปแชร์อยู่ตรงนั้นหรือไงสกรีนต้องตามกัน
ไม่หนุกเลยต้องแบบต้องวิ่ง เหมือนไอ้นั่นดิ Ghost Recon ดิที่แบบวิ่งไปรอพร้อมกัน
แล้วแต่ซี
ตรงนี้เปิดได้ปะ
เปิดได้ฮะอะไรเนี่ยลุก
ลองเปิดดิ ลุกพิตีวี
ลุกเฟสติวีแปลว่าต้องโอ้ยขอโทษเพื่อนแปลว่าต้องพังได้
อุ้ย เฮ้ยช่วยมันช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน ช่วยมันก่อน
เอออย่างนั้นเพื่อนจะแหลกได้อะไร
มึงไฟไหม้มึงไฟไหม้มึง
ไอสัตว์เกือบโดนฆ่าตายแล้ว
ไอ้นั่นอะไรอ่ะที่อยู่กับพื้นอ่ะ
คาถากูไง
หยิบเอาแล้วมึงหยิบอะไรมา
อุ้ยดาบตาวอ เฮ้ยซีมาลองฟันกับดาบอันนี้ก่อนแป๊บนึงขอลองหน่อยว่ามันจะฮิวไหมเนี่ย
ฮะ อ่ะ อ่ะฟันเด็อุ้ยฮิวฮิวเท่ไอ้กดไงวะ
กดชิปคลิกซ้ายมันจะใส่อาวุธ
เอาจะอ่ะ อ๋อ แล้วก็ฟันเย้เจ
เจ็ดเท่ฟันยังไงก็ไม่เจ็บ
กูจะ แกลองเหยียบดิ
ก็ตายไหม เจ็ดเค
เย้เจ
กดไงวะอันเนี้ยไอที่วางพื้นอะ
กดไอ้นั่นน่ะ EW อ่ะแล้วคลิกขวา แล้วเราก็ไปเหยียบโอ้โห โอ้โห โอ้โหสนุกสนุกสนุก
อ๋อ เออก็หนุกดีอะ อุ้ย
ตกบันได
ตกบันไดเจ็บ
อุ้ยอุ้ยตกบันไดด้วย
อุ้ยอันนี้เจ็บ
อุ้ย เอ้ยแล้วกู
อ๋อคืออะไรก็ตามที่ผสมกับ E ก็จะออกมาเป็นเม็ดเม็ดสินะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเราไฟติดไฟติด
อู้
เอ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะมันเหมือนจะแบบจะออกมาเป็นกำกลมรอบๆเปล่าวะ
เทพปะ
กูตา อุ้ย
นี่ไงเท่ป่ะกดชิปคลิกขวาเนี่ย
คลิกขวานะ
รอบตัวเดี๋ยวเราลองเป็นวงกลม เยสเคประสานเสียง
แล้วเราก็ลองไปเหยียบ โอ้ เยสสวยว่ะกายมาเหยียบใหม่ดิ
เลือดเต็มไปเหอะไอสัตว์ถ้าเล่นอย่างนี้ ม้าตายอ่ะชุบ
กายมาเหยียบใหม่ดิ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ กูหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายเว้ยเพื่อน
เอ้ยกูฮิวให้กูฮิวให้
อยู่ให้โดนกูดิให้โดนกูดิ
จืด <laughs> มันเล็งยากมันเล็งยาก
ไปไปไป
เอ้ยตัวกูยังเปียกอยู่เลยอะ กดแล้วไฟใช่ปะโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่เอา
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมไม่หิวอ่ะ
นั่นดิ
ทำไมดิเออหิวไปแล้ว
ฟิวแรงจัดอันนี้
กายมึงคิดเหมือนกูปะ
ไม่อันนี้คือเราเคยเล่นแล้วเพื่อนไม่ต้องแอป
จริงปะ ไม่เอาไม่ไปให้เกียรติ
ไปเหอะมีของนะ
ตรงนู้นมันมีอะไร
เพื่อนรัก
กูไปแล้วกูไปแล้ว
คิดจะช่วยกูบ้างไหม
แล้วลงไปอย่างไงแล้วจะทำไงอ่ะ
Why you leave me alone
เดี๋ยวนะเรา
มึงต้องเดินไปดิ จำได้มันมีไอ้ท่าชุบชีวิตอะแต่กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นเหมือนกู
มันต้องได้หนังสือก่อนปะ
เออรู้สึกมีหนังสือชุบชีวิตอะเนี่ยที่จะไปเอานี่แหละ
แน่ใจ
นั่นอะ เชอร์ล็อกโฮมเก็บเลย
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่
มันคือจะเปลอะไรอีกไอ้สัตว์งง
กรีด ที่แบบเอาไว้ส่งเสียงร้อง
ว่าตับวะ อังกฤษ
เนี่ย อ่ะแล้วกลับ
แล้วมึงจะ
ไง
กลับก็ทางเดิม
โอเค
สู้ๆเพื่อน
เดี๋ยวแล้วไอ้นี่ไม่อยากเดินผ่านเลยหน้าตาไม่พึงประสงค์ให้เดินผ่านเลย
อะไรวะ
อ๋อได้นี่ว่ะ
เอ้า โหควันแค่นี้มึงก็ระแวงเนาะ
แล้วมันมีไว้ทำไมวะ
ก็มันก็คือตอนแรกที่มึงไล่เวทเล่นๆน่ะนั่นแหละมันมาจากเวทมึงเอง
อ๋อ
ตายแล้ว
จิ๊บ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 แป๊บนึงนะเพื่อนเรากำลังหาทางเรียกนายกลับมา
เล่นไอสเก็ตบ่นี่
<laughs>
ไม่ต้องไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์
ปื๊ด
แล้วกูล่ะ
เดี๋ยวก็โผล่มา
ไม่มีหนังสืออ่ะ
เออวะเราจะขึ้นไปไงวะ
นั่นดิ
เอาแล้วเอ้ยแล้วเดินไม่ได้
มัน เดินไปดิเดินตรงไป
กดเดินไม่ได้
อะไรเดินไม่ได้งง
ค้างอ่ะมันเดินไม่ได้มันติดอะไรอย่าง
ติดอะไรวะกูเห็นตัวมึงเดินอยู่นะ
เดินเหรอ
เดิน
ตอนนี้กูอยู่ตรงเห็ดแล้วใช่ปะ
ใช่เห็น
เออกูค้าง ตอนนี้
ควาย
กูยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยเนี่ย
มึงเดินลงน้ำไปดิหรือไม่ก็ใช้เวทฆ่าตัวตายเลย
โอเค
ใช้เวทฆ่าตัวตายดีกว่าง่ายกว่า
ลงน้ำยังฆ่าตัวตาย
ไป
เออออกมาแล้วออกมาแล้ว
อุ้ยโอเคหลุดออกมาแล้วสัตว์บั๊กยังโหดหาร้ายี
เอ ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วจะฆ่าตัวตายทำไมวะก็หลุดออกมาแล้วนี่
เดี๋ยว หาทางอุ้ยจะอ่ะอุ้ยรอดรอด
โอ้ ตายแล้ว มี
checkpoint นี่ไง
ใครคิดจะเดินผ่านด้วยวิธีของมึงบ้างไหม
เฮ้ยมันเป็นการเรียนรู้แบบใหม่เว้ย live and learn อะไรอย่างงี้
โอเคเท่กูเกิดแล้วเพื่อนนี่อะไร
เออมีคนปกติเอาข้ามแบบกูปะล่ะ
ไม่มีหรอกเขา
เออ
อีกไงแต่
อ๋อกูเทพไง ไม่ต้องไล่เวทใส่กูกูวิ่งมาแล้ว
กูไม่ได้จะไล่ใส่มึงจะไล่ใส่ป้ายนั้นจะดูว่ามันทำอะไรได้ไหม
จึ๊บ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 
จุ๊บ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 
นี่ สวัสดีนายดูเหมือนไม่อ่านแม่งเหรอ
เหมือนเป็นนักเวทเลยนะ
เออ
เย็ดชั้นทีเขาบอก
กายเอาสองตัวขวาไปกูเอาตัวซ้าย อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เพื่อน มันตีป้า
เออตายละ อ่ะหิวปลาด้วยอ่ะ
กูออกไม่ได้เนี่ยโคตรน่าเซ็ง
แล้วตัวมึงก็ติดไฟอยู่
ไงกูดับไฟได้
แล้วมึงจะออกไง <laughs> เย้เช่ การออกแบบฮิวได้
แล้วนี่อะไรรอบตัวกูวะเขียวๆมึงเห็นเหมือนกูปะ
มันเป็นเหมือนเป็นโล่ป่ะ
เออใช่ปะ
น่าจะเป็นโล่อะ
แล้วกูฮิวตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย
เออใช่เป็นโล่ มันเป็นโล่เหมือนเป็นโล่กันสีเขียวอะ
ใช่เหรอ
รอแถบข้างล่างหมดเลย แถบข้างล่างหมดเดี๋ยวก็ฮิวได้
โอ้โคตรน่าเศร้าเซ็งอ๋อเหมือนเอาไว้ทำการท่านั้นๆใช่ไหม
เออใช่
อ๋อเวลาพีพีก็จำเป็นสินะ
อืม ติ๊บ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  อุ้ยจะอุ้ย
ผิดเวทผิดเวทขอโทษ
เฮ้ยมันเผาป่าได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ยดาบ เอ้ยอ่ะอ่ะ
แล้ว แล้วมึงเอา <laughs> ไอ้คาลิเบอร์ติดหิน
มาทั้งอันเลยบอก แม่งเอ้ยหนีทัน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก <laughs> ตู้มกลายเป็นโกโก้คัน
เอ้ยเก่งจริงมาให้กูตีดิอุ้ย
อืม <laughs> อะไรอะไรอะไรหลบได้วะถู
อ้าวโดน
อ๋อ <laughs> แม่งค้างพอดีอุ๊ยอุ๊ยเอาแล้วทำไมมันฆ่ากันเองอะ
อย่าไปเสือกมันเลยรู้แค่ว่าต้องฆ่าพวกมันให้หมด เคปะเทสัตว์
ครับ ครับ เอาแล้วมันหายไปหมดแล้วอุ๊ยอุ๊ยมันโผล่มาอีกแล้ว อุ๊ยจะเอา
ไอ้กูล่ะเพื่อน
<laughs> มันมีเวทอะไรที่แบบไม่โดนเพื่อนบ้างวะ แล้วทำไมมันหันมาตีกูอย่างเดียวเนี่ย
ไม่มีนะเกม
พอแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
เอ้กูเล็งมัน
หรอ
ได้เลย
เห็นหันหน้าตามกูด้วยนะเหี้ย
<laughs> เกมรักเพื่อนเกม
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้ยเกือบฆ่ามัน
ตกใจ
อ้าว
<laughs>
ตีเฉยฮะ อืม
โอ้หนักกว่ากูอีกมึงอะ
<laughs>
เป็นของแรงเลยบ่ กัปตันบยอน
ประจวน ประจวน
บยอน
คนเหี้ยอะไรชื่อประจวน
เฮ้ย สู้ดิเพื่อน
อู้ อ้าว
เอาแล้วฆ่าเพื่อนทำไมสิไอสัตว์
<laughs> อาจจะอ้าว
สายฟ้าไปสายฟ้าเดี๋ยวกูแชร์ให้
จืดเฮ้ยอย่าบังดิพวกนั้นน่ะดูมันวิ่งบังดูมันวิ่งบัง โอ้ยเลือดลดอย่างมหาศาล
มันจะหนีไปไหนวะน่ะ
ไม่หรอกมันหาทางตบอยู่เว้ย เจตายแล้ว
สุดยอดเลยเพื่อน
อ๋อแล้วไอ้นี่ผู้รอดชีวิต ฉันพลาดอะไรหรือเปล่าใช่ใช่นายพลาดไปแล้วนาย
No กัปตัน
<laughs>
กัปตันตายแล้ว
กัปตันตาย เฮ้ยมีอะไรจะบอกไว้กัปตันมึงอะตายด้วยมือกูเห็นปะ
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยนักธนู
เอาแล้วมันเดินไปเลย
อ้าว แล้วตัวกูก็ค้างอยู่
<laughs> เรา ยังชาร์จอยู่ ยังชาร์จอยู่
กูเท่ปะกูโคตรเท่เลย
แล้วมึงก็ไม่ปล่อยมือ
ไงแล้วหนังสือก็ปิดที่ฉากกู
อ้าว อ้าวจบ chapter 1แล้ว ไวสัตว์
เราจะเล่น
เดี๋ยวตัด
นี้
part ไปก่อนดีกว่า
เออ นี่ก็
เอาเป็น part ไป
7 นาทีแล้วโอเคเล่น part ละ chapter แล้วกันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับเพื่อนๆครับ
โอเคครับ ครับบ๊ายบาย ทำไมต้องลากเสียง